สวัสดีครับ มาพบกับช่อง khru A Channel นะครับ วันนี้นะครับ ครูจะมาสอนพวกเรานะครับ ในเรื่องของการวิเคราะห์โจทย์ และออกแบบโปรแกรมโดยโครงสร้างควบคุมแบบเลือกทำนะครับ เราจะมาวิเคราะห์โจทย์กันว่าในเรื่องของการวิเคราะห์ปัญหานะครับของโจทย์ที่ให้มา และก็การเขียนอัลกอริทึมนะครับ ว่าจะทำอย่างไรนะครับ ในตัวอย่างที่นี้นะครับเป็นตัวอย่างที่คุณครูกำหนดมาให้เราว่านะครับ ตัวอย่างเนี่ยโจทย์เขาให้มาว่านะครับ การคิดผลสอบของนักเรียนนะครับ จากคะแนนโดยกำหนดให้ถ้ามากกว่าหรือเท่ากับ 50 ถือว่าสอบผ่านนะครับ ถือว่าสอบผ่านนะครับ สังเกตไว้นะครับ ถ้าต่ำกว่า ถือว่าสอบไม่ผ่าน อันนี้คือโจทย์เห็นไหมครับ เราสังเกตว่าโจทย์จะมีอยู่ 2 ทางเลือก คือถ้าเราสอบได้นะครับมากกว่า 50 นะครับ ถือว่าเราสอบผ่านนะครับ แต่ถ้าเราสอบได้ต่ำกว่า 50 ล่ะนะครับทางนี้เขาเรียกว่าทางเลือกที่2นะครับ ก็ถือว่าสอบไม่ผ่าน เห็นไหม เป็นทางเลือกที่2นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าทางเลือกที่ 2 พอเราเห็นโจทย์แล้วนะครับ เราก็มาทำการวิเคราะห์ปัญหานะครับ วิเคราะห์ปัญหา ปัญหาคืออะไร ปัญหาคือนะครับ การเราก็มาดูที่โจทย์ โจทย์เขาปัญหาของเขาคืออะไร โจทย์ของปัญหาของเขาคือ คิดค่าคะแนนสอบว่าสอบผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ คราวนี้เราก็ต้องมาใส่ปัญหาเข้าไปว่า การคิดผลสอบของนักศึกษาจากคะแนน เห็นไหมครับ ปัญหาเขาก็จะการคิดผลสอบของนักศึกษาจากคะแนน อันนี้คือปัญหาของเขานะครับ ต่อมานะครับ ส่วนของนำเข้าข้อมูลนะครับ ส่วนของการนำเข้าข้อมูลคืออะไรนะครับ คือเราต้องการอะไรนำเข้าไปนะครับนำไปเพื่อหาว่าสอบผ่านหรือไม่ผ่าน แน่นอนแหละครับ ก็คือต้องเป็นคะแนนของนักศึกษานะครับ ถ้าอยากรู้ว่าสอบผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยก็ต้องเป็นคะแนนของนักศึกษานะครับ ต่อมานะครับ ผลลัพธ์ที่ต้องการที่จะได้ล่ะ นี่ไงครับ ผลลัพธ์ที่ต้องการที่จะได้คือ โจทย์ต้องการจะรู้ว่าผ่านหรือไม่ผ่าน ผลลัพธ์ที่ได้คือผลการสอบว่าผ่านหรือไม่ผ่าน เห็นไหมครับ เขาก็จะใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ นะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาในส่วนขั้นตอนของการกำหนดตัวแปร นะครับ การกำหนดตัวแปรนะครับคือเนี่ยนะครับ คือตัวนี้ คือกำหนดตัวนี้นะครับ ที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ย นะครับกำหนดให้มันสอดคล้องกับ ตัวที่เราต้องการ เช่นตัวแปรมีอะไรบ้าง แน่นอนนะครับ1นะครับตัวเราต้องมาวิเคราะห์ให้ได้ว่าตัวแปรมีอะไรบ้าง1นะครับก็คือต้องเป็นแน่นอนนะครับนำเข้าข้อมูลคะแนนสอบนักศึกษาตัวแปรก็ต้องมีตัวนี้แน่นอนนะครับ คะแนนสอบ เนี่ยครับคะแนนสอบของนักศึกษา เนี่ย ตัวแปรตัวที่ 1 คือตัวนี้นะครับ ตัวที่ 2 คือผลการตรวจสอบเนี่ยแหละครับ คือตัวแปรตัวที่ 2 โอเคนะครับ เมื่อเรารู้ว่ามี 2 ตัวแปรนะครับ เราก็มาตั้งว่า กำหนดให้นะครับ ตัวนี้นะครับ เราอาจจะตั้งเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ ไม่ตั้งเป็นสกอร์ก็ได้ อาจจะตั้งเป็นอย่างอื่น ขอให้มันสอดคล้องนะครับ และเป็นภาษาอังกฤษ นะครับ ว่าตัวนี้นะครับเป็นแบบนี้อย่างนี้นะครับ หรือเราอาจจะใส่เป็นอย่างอื่น แต่ในที่นี้คุณครูขอใส่เป็นสกอร์นะครับ แทนคำว่าคะแนนของนักศึกษานะครับ หรือคะแนนสอบของนักศึกษา ส่วนให้ result เนี่ยนะครับ เป็นการแทนกับผลการตรวจสอบ หรือผลลัพธ์ที่เราต้องการนั่นแหละเขาเรียกว่าผลการสอบนะครับ ว่าสอบผ่านหรือไม่ผ่าน นะครับเขาเรียกว่าการกำหนดตัวแปรนะครับเรากำหนดให้มันสอดคล้อง นะครับ <coughs> พอเรากำหนดตัวแปรให้มันสอดคล้องเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมาปุ๊บ เราก็มาส่วนของการประมวลผล ส่วนการประมวลผลก็คือเป็นส่วนของการตรวจสอบว่านะครับ คะแนนที่เราป้อนเข้ามาเนี่ย จะไปทางเลือกไหนนะครับ ทางเลือกที่ 1 หรือทางเลือกที่ 2 เราก็ต้องเขียนให้มันละเอียด นะครับ เช่นในที่นี้นะครับเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าทางเลือกที่1นะครับ ทางเลือกที่1ปุ๊บทางเลือก1คือถ้านะครับผลสอบนะครับที่เรากรอกเข้ามาเนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ 50เนี่ยแสดงว่าสอบผ่าน แต่ นะครับแสดงว่าสอบผ่านเดี๋ยวเพิ่งแต่เนาะ พอเรามาเขียนพอเรานำตัวแปรลงมาเขียน เราก็จะให้คำว่าสกอร์เพราะว่าเรานำสกอร์เข้ามาเช็คใช่ไหมสกอร์มากกว่าหรือเท่ากับ 50 เห็นไหมครับ ให้ result แจ้งไปว่าสอบผ่าน นะครับเห็นไหมครับ ให้มีชุดในมีค่าเท่ากับสอบผ่านแบบนี้ ต่อ ทางเลือกที่ 2 คราวนี้เป็นทางเลือกที่2นะครับ คือ ถ้าผลการสอบ ที่เราป้อนเข้ามาเนี่ยต่ำกว่า 50 นะครับ แสดงว่าสอบไม่ผ่าน เราก็ให้สกอร์นะครับน้อยกว่า 50 result สอบไม่ผ่าน นะครับเห็นไหมครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ วิธีการเขียนส่วนของการประมวลผล นะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะมาเขียนนะครับอัลกอริทึม นะครับ เขียนอัลกอริทึมโดยเขียนอัลกอริทึมนะคิดค่าคะแนนของนักศึกษานะครับ เมื่อเราวิเคราะห์ปัญหาเสร็จแล้วเราก็มาเขียนอัลกอริทึมหรือขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมนะครับ แน่นอนละครับ 1 ก็คือต้องรับค่าคะแนนของนักเรียนเข้ามาก่อนนะครับ หรือรับค่าคะแนนของนักศึกษาเข้ามาก่อน นะครับ รับมาแล้ว ก็มาทำการขั้นตอนที่2นะครับ เป็นขั้นตอนที่ 2 คือตรวจสอบนะครับ ผลการ นะครับ ตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบผล นะครับ ตรวจสอบผลการสอบนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ โดยเขาก็จะกำหนดไปว่านะครับ เขาก็จะกำหนดว่าเนี่ยถ้านะครับคะแนนที่รับเข้ามาเนี่ยมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 50 แสดงว่าสอบผ่าน นะครับ แต่นะครับถ้าคะแนนมีค่า น้อยกว่า 50 แสดงว่าสอบไม่ผ่าน เห็นไหมครับ เราก็จะมาทำการตรวจสอบ เมื่อเราทำการตรวจสอบเสร็จแล้วว่าสอบผ่านหรือไม่ผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นขั้นตอนที่3นะครับ ขั้นตอนที่ 3 คือ แสดงผลสอบของนักศึกษา นะครับ อันนี้คือ วิธีการเขียน นะครับ อัลกอริทึมและก็วิเคราะห์โจทย์ นะครับ ว่า จะไปในรูปแบบไหน นะครับ วิเคราะห์โจทย์นะครับ เหมือนโจทย์ที่คุณครูกำหนดมาให้เราลองไปคิดดูนะครับเนี่ย การคิดค่าน้ำหนักของนักเรียนโดยกำหนดให้ถ้านักเรียน มีน้ำหนัก มากกว่าหรือเท่ากับ 70 เนี่ยถือว่าอ้วนนะครับ ถ้าต่ำกว่า 70 ถือว่าสมส่วนนะครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็มี2เรื่องทางเลือกเหมือนกันคือ เช็คแล้วอ้วนไหมกับเช็คแล้วสมส่วนไหมนะครับ ก็เป็นทางเลือกเหมือนกัน 2 ทางเลือกเหมือนกันนะครับ โปรแกรมทางเลือกนะครับ ฝากอันนี้ก็คือ การเขียน การวิเคราะห์โจทย์และก็การเขียนอัลกอริทึมโปรแกรมทางเลือกนะครับ คือเลือกทำ ทางใดทางหนึ่งนะครับ มี 2 ทางให้เราเลือกทำนะครับ ฝากพวกเรานะครับติดตามนะครับกด Subscribe ให้คุณครูด้วยนะครับ อาจจะมีคลิปดีๆ ให้พวกเราได้ชม อีก นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ